มาเด้อครับผม สับหน่อไม้ สับหน่อไม้ เอาไปหมกพี่น้อง วันหยุดครับ หมกหน่อไม้ ย่านาง ข้าวเหนียวกำลังนึ่งครับ ข้าวเหนียวกำลังนึ่ง สับแล้วก็สิไปต้มก่อนนะครับ อยากกินหมกหน่อไม้เนาะ ก็เลยซื้อมาหน่อหนึ่งครับผม ก็เลยสับแบบนี้เลย เหี่ยเบิดเนาะพี่น้อง <laughs> สับก็บ่ค่อยเป็นของเขาปานใดดอก ไปต้มแล้วก็สิไปตำนะพี่น้อง ตำใส่น้ำ ไปยกย่านาง หมกหม้อเอา เพราะเฮาบ่มีใบตองเนาะ เราไม่มีใบตอง เราก็จะหมกหม้อเอาครับผม สับหน่อไม้ ส่ำนี่ก็หลายบาทอยู่เด้พี่น้อง เหี่ยอีกเนาะ สับหน่อไม้แบบนี้แหละพี่น้อง แล้วก็ไปต้มนะครับผม ไปต้มให้มันจืดนะครับ ต้มก็ไม่นานนะครับผม หน่อไม้แบบนี้ มันก็จืด หลังจากนั้นเราก็จะไปขยี้น้ำใบยะนางนะครับผม รอ สับแบบนี้เลยนะครับ แกงก็ได้นะครับผม แต่เราไม่อยากกินแกงนะครับผม เราอยากกินแบบอร่อยอร่อยแบบกินแบบไม่ได้ซดน้ำนะครับผม เราอยากกินหมก จะเสร็จแล้ว มันซอยยาก เอาแบบนี้เลยนะครับผม ขยี้เอา ถ้าอยู่ที่บ้านนะคงทิ้งไปแล้วบนยอดนะ อันนี้อยู่ในเมืองครับผมเราต้อง สับเสร็จแล้วครับผม ทีนี้เราก็จะไปต้มนะครับผมนี่เสร็จเรียบร้อยครับผม สับหน่อไม้นึ่งข้าวนะครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมบ่าวคำเกิ่งครับผม